มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โมเมนต์ดีต่อใจต้าห์อู๋กับแดนเคมีน่ารัก ซัพพอร์ตน้องตลอดทั้งงาน เห็นสีหน้าทั้งแดนทั้งต้าห์อู๋ บอกเลยเป็นอะไรที่น่ารักมากๆค่ะ โมเมนต์ดีต่อใจต้าห์อู๋กับน้องแดนนะคะ เคมีน่ารักมากค่ะ ซัพพอร์ตน้องตลอดทั้งงานเลย คุยอะไรกันก็ไม่รู้แต่ว่าเห็นจากสีหน้าทั้งน้องแดนแล้วก็ต้าห์อู๋บอกเลยค่ะ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆ เมื่อน้องแดนน้องเล็กจากช่อง คาร์แลนแฮตเบอรี่นะคะ เป็นหนึ่งแขกรับเชิญภายในงาน แล้วก็มีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นด้วยค่ะ แม้ว่าจะมีเรื่องราวดราม่าแต่ยังมีเรื่องดีๆอยู่บ้างนะคะ เมื่อหนึ่งในนักแสดงภายในงาน ก็ยังเป็นนักแสดงสุดฮอตอย่างต้าห์อู๋ด้วยแล้ว โดยเป็นเรื่องที่ทำเอาแฟนคลับต่างเอ็นดูแล้วก็ประทับใจในความน่ารักของทั้งคู่ ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วยค่ะ ยิ่งเห็นได้ว่าช็อตโมเมนต์ประทับใจที่ต้าห์อู๋ดูแลน้องแดนนะคะ ดีมากหยิบกระดาษทิชชู่ที่พกติดตัวยื่นให้น้องแดนได้ซับเหงื่อด้วย ก็เป็นการแสดงออกว่าต้าห์อู๋ใส่ใจคนรอบข้างแบบสุดๆค่ะ แม้ว่านี่เป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างต้าห์อู๋กับน้องแดนด้วยค่ะ แต่ความ friendly แล้วก็เข้ากับคนง่ายทำให้เคมีของทั้งสองคนนี้ราวกับว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อน ได้ feel เพื่อนได้หัวเราะมีความสุข พอเห็นแบบนี้แล้วน้องแดนอาจจะได้เพื่อนเพิ่มเป็นหนุ่มตี๋สุดฮอตหรือเปล่านะคะ งานนี้ทำเอาแฟนคลับของทั้งด้อมใจฟูแล้วก็ต้าห์อู๋ชื่นชมในการกระทำแม้ว่าน้องแดนยังเป็นมือใหม่กับวงการบันเทิงนี้ก็ตามนะคะ รวมถึงภาษาที่ยังฟังไม่เก่งแล้วก็ไม่รู้จักใครเลย แต่ว่าต้าห์อู๋เองก็ยังยื่นมือคอยแนะนำแล้วก็กระซิบข้างๆตลอดเวลานะคะทำให้น้องต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้าง รวมถึงยังชวนน้องแดนคุยด้วยค่ะ อธิบายแต่ละขั้นตอนด้วย คงจะช่วยลดความตื่นเต้นและความประหม่าไปได้เยอะเลยค่ะทำเอามือใหม่อย่างน้องแดนนะคะ คงได้รับประสบการณ์จากพี่ๆไปเยอะค่ะทำเอาคนที่ไม่เคยรู้จักต้าห์อู๋ต่างโดนตกเข้าด้อมในความน่ารักของต้าห์อู๋ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ